บูมจ๋ารู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมแคมเปญรู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอปโออิชิคลับ
เออ
ไม่ใช่
รู้สึกดีมากครับผมที่ได้มาเข้าร่วมแคมเปญนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้รู้จักแอปดีๆอย่างโออิชิคลับครับผมว่าอูเป็นคนแบบชอบคุยชอบคุยกับ เอ ไอ ผมว่าอูอูน่าจะเข้าไปคุยกับน้องแมวเนโกะได้ แล้วก็เข้าไปเล่นเกมกับน้องแมวได้ด้วยครับ
เออ
อ่าใช่แล้วส่วนบูว่าคงจะได้ได้ใช้น้องเหมือนกันครับ เพราะว่าตรงนี้ทักอูไปอูไม่ตอบเลย
สาบานเลย
อุ้ย มีคนหน่อยใจ
อุ้ยทำไมคะเขาไม่ตอบ
เดี๋ยวอูเปิดใช้ให้ดูดีกว่าครับผมเออ
เฮ้ยเปิดเลย
ไปเลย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 
ทำไมหรอ เปิดเลย
เรามัวแต่เล่นเล่นแอปโออิชิคลับใช่ไหมเราถึงไม่
อ่า
อ่าใช
ตอบพี่
ใช่เขาเลย่ไม่ได้ตอบเรา
เออ
นั่นน่ะเส
พอหาพอจะให้อภัยได้ไหมคะถ้าอย่างนี้
ให้อภัยได้ครับ
เอ
เดี๋ยวเราเข้าไปเล่น
เออ
อ
ด้วยอ่า
เอออุ้ยเล่นเยอะอย่างนี้ชอบ
ครับผม
เล่นเยอะเล่นเยอะอย่างนี้ชอบฟิลเตอร์ไหนคะฟิลเตอร์ไหนที่สุด
มีหลายฟิลเตอร์มาให้เลือกเลย คือสามารถแบบเข้าไปเลือกสะสมเหรียญก็ได้ด้วยแหม
เอ
พิเศษสุดๆเลย
อ
จริง
ตอนนี้ต้อง เพราะเมื่อกี้คือมีมีคนผู้โชคดีอ่ะได้เหรียญเยอะมาก เราอิจฉามากคือเราอยากได้เหรียญเท่านั้นด้วย เอาไปตกแต่งน้องแมวครับ
เอ อ
คือจังหวะที่นั่งอยู่แล้วเห็นเห็นผู้โชคดีเดินมาแล้วแบบเขาบอกว่าได้กี่เหรียญอย่างเงี้ยพวกเราคำนวณกันแล้วว่าเราต้องซื้อโออิชิกี่ขวดถึงได้เหรียญเท่าเขา
อ่า
เป็นไงบ้างครับ
น่าจะโอ้หลายขวดอยู่เหมือนกัน
อาจจะต้องแชร์ๆกันกิน
ครับ
พี่จูพี่มาร์คล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมครับ จูก็หลังจากที่ดูกิจกรรมที่เขาเขาเล่นกันบนเวทีก็โหลดแอปโออิชิคลับมาเลยครับ ได้ทั้งแบบว่าได้ทั้งลุ้นทั้งแลก
เออใช่ เมื่อกี้ผมนั่งข้างเขาผมเห็นอยู่ว่าเขาเขาเขานั่งโหลดเลยตอนตอนที่แบบว่าเขา
เห็นเลยใช่ไหม
present กันอยู่
คือสกุยบอกว่าอยากได้ยานพาหนะสกุยบอกว่าอยากได้สกุยอยากได้ยานพาหนะสกุยมีคู่แข่งแล้วครับ
เอ้
เพราะนี่ก็อยากได้ยานพาหนะเหมือนกัน
ย เออแล้วพี่มาไม่กลัวเหรอคะถ้าพี่โสดเยอะแล้วเขาอาจจะไม่คุยกับเราไงไปเล่น
ครับ
ปกติเขาก็ไม่คุยกับผมอยู่แล้ว
แอปอยู่
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่
เอาแล้วแล้ว
เขา
พอมีเพื่อนแล้ว
จูอ่ะมีแมวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเน็กโกอาจจะอาจจะไว้ก่อนเออมาสิมาสิ มาสิ
เอาหัวไวหัวไว
เออเออแล้วชอบแล้วชอบฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ไหนที่สุด
มาสิมาสิ ครับ
ชอบชอบ feature ไหนสุด
ชอบฟีเจอร์ไหน
จูยังไม่ได้ลองเล่นเลยตอนนี้เพิ่งโหลดแอปมาแต่เดี๋ยวเข้าคืนนี้กลับไปแล้วเดี๋ยวสะสมไปเพราะวันนี้กินโออิชิไปสามขวด
อ่า
ก็เดี๋ยวไปสแกนหลังฝาแล้วก็เดี๋ยวไปรับ point แล้วเดี๋ยวไปดูว่ามี feature ไหนให้เล่นบ้าง
ไม่แล้วพี่รู้หรือเปล่าว่าฝาของพี่อูสแกนไปแล้ว
ไม่
เอาหมดเลยทุกฝา
ไม่อย่างนั้นเอออย่างนั้นได้อย่างนั้นได้อย่าง
โดนล็อก
อย่างนั้นได้ใช่ไหมเราแอบสแกนไปก่อนได้เนาะ
นั้นได้ เออ
ครับ เดี๋ยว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 เจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
อ่ะแล้วมาร์กแล้วครับ พี่มาร์กแล้วครับลูก
ครับผมก็เอาก่อนอื่นยินดีกับโอโออิชิมากๆครับแล้วก็ยินดีกับน้องๆทั้งสี่คนครับผมดีใจมากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเอ่อแอปของโออิชิคลับมีหลาย feature มากที่สำคัญเขาบอกว่าเมื่อกี้มีเราสามารถแลกเอ่อบัตร
ครับ
Starlympic ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็
อ่าใช่
อันนี้อันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมากก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมสะสมแต้มกันเยอะๆครับไปแลกบัตร
ครับ
ซึ่งต้องรีบแล้วด้วยเพราะว่าสปายติกแล้ว
ได้ ใช่ใช่ใช่
ใครใครใครไม่มีบัตรก็สามารถไปสแกนหลังฝาได้
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เรียนขายแบบเนียนๆครับผมฝาก
เออ
ครับ
ครับผม
อ่า winynny-satang ครับลูก
ครับก็ดีใจมากครับผมก็ความจริง
เฮ้ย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 ตายแล้วเฮ้ยโอ้ย
เออก็ว่าก็ว่าถือมาทำไม
เลยเหรอ เป็นสายอุปกรณ์เหรอสายสายอุปกรณ์
เออ เออ
พี่เงียบ
เรียกตั้งนาน
เฮ้ยตายแล้ว
ไม่ต้องพูดเยอะ
ตายแล้ว
โอ้
เพราะว่า
ดูก็รู้ว่า
ทานจริงเออ
เออ
ว่าผมรักโออิชิ
เออเออ
เออผ่านแล้วมีคนสแกนยัง
ยังอาจจะยังไม่มีแต่เก็บไว้ที่อันนี้
เอ
เออ
อ
เออ
ครับผมเนาะ
ครับผม
โอ
ก็ดีใจครั้บดีใจความจริงเคยร่วมงานกับโออิชิตั้งแต่ตอนเปิดตัวน้องๆเจมีไนน์โฟร์ทเมื่อปีที่แล้วแล้วครับผมก็
อ่า
ปีนี้ก็เป็นอีกปีครับผมดีใจครับที่มีพี่สกายนานี้มาเพิ่มด้วยแล้วก็เปิดตัวแอปวันนี้ครับผมก็เห็นเขาบอกว่ามีทั้งแรกเนาะแล้วก็มีให้ลุ้นด้วยครับผมทั้งสองอย่างเลยก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปโหลดเนาะแล้วก็มาร่วมลุ้นกับทุกคนแล้วใช่ครับแล้วก็อย่างที่พี่มาร์คบอกบัตร
เออ ถูกต้องครับ ครับ
Starlympic ก็คือมีด้วยครับผมเผื่อใครซื้อไม่ทันนะก็เอาไปแลกได้ครับ
ถูกต้อง ครับผม
นี่ไงเราลองขอดูฝ่ายทางเราลองขอฝ่าย
เอ้ยไหนลองดูซิ
อ่า
เออขอได้ไหมให้
นี่
ขอได้ไหมเนี่ยถ้าเขา
ไหม
อะไรนะ
ขอถ้าสตางค์ขอจะให้ไหม้
ได ให้อยู่แล้ว
เออให้หน่อยแล้วกันให้หน่อยแล้วกันเอออ่ะคุณวินนี่ยังไง
ผมดีใจครับถือว่ามาหามาหาพี่ๆแล้วก็มาหาน้องมาหาเจมโฟซะหน่อยแล้วก็มาหาพี่สกายนานี้ด้วย
เออ
อ่าก็ดีใจที่ได้มาหามาหาแล้วก็มาร่วมงานของโออิชิก็เป็นเกียรติมากครับก็ผมมาสายแรกของฟรีอยู่แล้ว
โอ้ เอออันนี้อันนี้ดูเฮ้ยดูออกดูออก
เออ ผมมาสายของฟรีอยู่แล้ว
ดูออกเฮ้ยดูออก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับไปซื้อแล้วเอาเอาจริงป่ะผมกินโออิชิอยู่แล้ว ผมก็เนี่ยเดี๋ยวหลังหลังจากวันนี้ก็จะไปสแกนสแกนเอา point แล้วก็ไปแลกของซะหน่อยกะว่าจะแลกรถอ่ะ
อ่า
เอาโอ้ย
เออเอ้า เฮ้ย
เก่งสุด
ก็เป็นคู่แข่งกันเลย
เออ
เออได้
ไม่แต่ปกติปกติเขากินโออิชิเยอะจริงเพราะว่าแบบว่าทางโออิชิอ่ะพี่ก้อยพี่ดีเขาส่งโออิชิให้วินนี่อยู่
อ่า
ใช่
แล้วเอออันนี้ถือว่ามีแต้มต่อแล้วเนี่ย
ใช่
ครับ
นะ
แต้มต่อแต้มต่อ
ไม่ได้ละ
อืม
เอง
คือ
เออ
คือก็บอกแล้วว่า
แล้วก็ไปแลกรางวัลเขาอีกเออ
เออ
มีแต่ได้กับได้อะ
คุ้มอ่ะ เออ
เออ
และในได้ซัมเมอร์ก็กินโออิชิอีกเออบอกเลย
เอ อ
เนี่ยอ่ะกูรักโออิชิขนาดไหน
เออ
เออก็ตอนนอนเขาไม่เอาหมอนหนุนนะเอาขวดหนุนนะเออ
โอ้ย
อ่ะแล้วระหว่างโออิชิกับสตางค์นี่รักอะไรมากกว่ากัน
เออนั่นสินั่นสิ
คำตอบอยู่นี่เอง
เขาตอบอยู่นี่เขาตอบอยู่นี่เออไม่พูดไม่พูดมากเออ
เออ ไม่ไม่ใช่อะไรเขา
เออ
เออเออรู้เรื่อง
อ่ะ
อ่าว่าไงต่อว่าไงต่อ
รู้เรื่อง
อ่ะเอางี้
ยังไงต่อยังไงต่อ
เล่า moment วันนี้หน่อยกับกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โหดีครับอากาศเย็นมากเลยครับวันนี้
สนุกสนุก
จริงครับ
ครับ
แล้วก็แบบว่าน้องๆพี่ๆทุกคนก็แบบว่า energy เต็มที่เนาะตอนตั้งแต่เล่นเกมก็ก็สนุกครับวันนี้
ครับ ครับ
ครับผมรู้สึกยังไงที่ได้ร้องเพลงกับกับพี่นานีครับ
อ๋อรู้สึกรู้สึกตกใจครับอยู่ไม่มาอยู่ที่หน้าแล้ว เราไม่น่าสบตาเขาเลยครับ แต่ก็ดีครับโอ้โห entertain มากวันนี้กิจกรรมคือสนุกมากๆเลย คือเรานั่งกันนี่คือแบบ
ใช่
แล้วลมลมก็เย็นด้วย
อุ้ยลมเย็นมาก
ใช่ก็คือตอนแรกทำทรงหนึ่งงานจบได้อีกทรงหนึ่งอ่ะ
ๆ
ใช่
ทุกคน
อ่า
เฮ้ย
ลมแรงมาก
อันนี้ทรงผมเนาะ
เออ
อ่ะเด็กๆครับ
ใช่ครับ
ครับ
ฝากหน่อยตัวแทนหน่อยครับฝาก
ครับผมก็ฝากแคมเปญดีๆจากโออิชินะครับ รู้สึกดีทุกทีที่มีแอปอะไรนะครับ
รู้สึกดีทุกที
รู้แล้วว่าทำไมพรีเซนเตอร์เป็นเจมส์โฟร์กับได้อันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้สึกดีทุกทีที่มีแอปโออิชิคลับครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับแอปพลิเคชันดีๆนะครับ สามารถลุ้นสามารถแลกได้นะครับ อย่าลืมโหลดแอปโออิชิคลับกันเยอะๆนะ
ครับผม
เมื่อกี้เราถามสี่คนนั้นไปแล้วเรื่องสตาร์ลิมปิก
ครับ
อ่าหกคนนี้พร้อมแค่ไหนคะ
ไม่พร้อม
อ่ะฝั่งฝั่งอู่บูมแข่งอะไรอะคะ
พี่บูมกับอู๋อาจจะไม่ให้ลงครับ
ทำไมคะทำไมคะ
เพราะว่าเจ็บตัวทุกปีครับห่วง
เออ
เฮ้ยเคยเห็นเขาตอนซ้อมปะ
เฮ้ยคุณ
เห็นครับ
ไม่วันเตะบอลคุณไม่ได้ไปวันเตะบอลผมไปผมเห็นฟอร์มเขา
ผมก็เห็นเหมือนกัน
เห็นเห็นอะไร
ผมดูคลิปเขาอยู่ไง
อ๋อฟอร์มเขาร้อนแรง
อยู่ห่างๆอย่างห่วง
เออ
ฟอร์มเขาร้อนแรงมากเลยนะ
ๆเขาดีเขาวิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งเหมือนไม่ดูทางด้วยชนไป
สักพักหันไปอีกทีเอาไปโผล่ปฐมพยาบาลเอาเจลประคบข้อเท้า
เป็นไงคะ
ก็เล่นกีฬาได้แต่ต้องดูแลตัวเองนะครับ
ไม่คือเราดูแลตัวเองอย่างดีมาโดยตลอดครับถ้าแบบมันมีอะไรที่เราดูแลไม่ดีอาจจะต้องให้คนอื่นดูแล
เออแล้วเขาดูแลยัง
ผมไม่ค่อยดูแล
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว
อันเนี้ยห่างไปอยู่ห่างห่างห่างไป
ผมเป็นวินมอไซค์ของเขาเลยนะครับพี่
เฮ้ยโอ้โหนี่ tie-in ไหมเนี่ย tie-in ไหมเนี่ย
เฮ้ยอันนี้คือเรื่องอะไร
ผมไม่ได้พูดถึงพี่เล่นแนว biker เลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
พูดคำนี้ออกมา
อ่ะงั้นพูดหน่อย
เออพูดหน่อย
ก็ฝากด้วยครับผมพี่วินร้านอะไรอยู่ ก็สตาร์ลิมปิกนะครับ ก็ผมว่าน่าจะปีนี้น่าจะสนุกกันมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้ก็หลาย ๆ คนก็น่าจะเตรียมโชว์สุดพิเศษของพวกเราไว้แล้วด้วยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูอ่าพวกเราเล่นกีฬาแล้วก็ลูกๆพวกเราเล่นกีฬาเหมือนกันอาจจะมีบ้าง
จะมีโชว์แจสเปอร์ไหมคะมาครบวงไหม
โอ้ยต้องครบอยู่แล้ว
เขาบอกว่าเขาบอกว่าสตาร์ลิมปิกนี่ก็คิวยังไม่ได้เลยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ใช่
ใช่
ไม่มา
เออ
พี่มาแล้วค่ะ
มาครับว่าไงครับ
ก็เราสองคนลงวิ่งผลัดครับ
ครับผม
แล้วก็
ผัดอะไรพี่ผัดไทยหรือว่าผัด
เออผัดซีอิ๊วอะไรอ่ะ
เราเราเราสองคนซ้อมไปแล้วซ้อมไปแล้วซ้อมเป็นกีฬาแรกกีฬาแรก
กีฬาแรก
กีฬาแรก
เจอเจอผัดเจอผัดไทยไปลิ้นเปี้ยเลย
ดึกดึกแล้วครับ
กีกีฬาแรก
ดึกมาหลายวันแล้ว
อากาศเย็นอากาศเย็น
เรียน
อ๋อก็เราซ้อมเป็นกีฬาแรกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
กีฬากีฬา
กีฬาแรก
เพราะเราสองคนพร้อมมากครับผมพร้อมแข่งกีฬาแล้ว
ครับ
เพราะคู่แข่งคุณน่ากลัวมากคุณเฟิร์สกับคุณข้าวตังน่ากลัวมาก
เออน่ากลัวเหรอครับ
ไม่ได้เรียกผมผมไม่ให้เป็นคู่แข่งครับ
เ
เรียกว่าเป็นคู่ซ้อมเฉย
ผมเห็นผมเห็นตอนพี่ซ้อมคือแบบ อ่าพี่พี่ใครนะพี่พี่เข้าตังเหรอที่วิ่งไปแล้ว แล้วพี่เดินเดินอยู่คืออะไร
อ๋ออันนั้นอันนั้นเขาให้ซ้อมออกตัว
อ๋อ
พี่เก็บเก็บแรงไว้ตอนวิ่งจริง
อ๋อแล้วออกตัวแล้วเปิดตัวหรือยังครับ
ๆเฮ้ย
ไหวชอบชอบขอจับมือหน่อยชอบ
เปิดเปิดตัวแล้วซีรีส์เรื่องใหม่ของผม
เอ้ย
เรื่องอะไรครับ
เป็นที่วันยี่สิบเอ็ดวันลองมารักกันดูไหม
มาว่า ยี่สิบเอ็ด วันมันจะพอไหมคะลองหันหน้าดูว่า ยี่สิบเอ็ด วันอ่ะมันจะพอไหม
พอครับ
หมายถึงพอพอกับนี่นะ
พอเลย
โอเคโอเคเข้าใจ
อ่ะ winynny-satang นะคะ
ครับ
ฟอร์มดีนะคะตอนซ้อมเออตอนซ้อมเนี่ย
ฟอร์มดีฟอร์มดีอ่ะฟอร์มดีไม่ไรเห็นผมเล่น คุณเห็นผมเล่นนี่
ครับใช่เลยแจ๋วเลยอ่ะ
แค่นี้เลยเหรอ
เออ
โอเคอ่ะพวกผมก็เล่นกีฬากันสองคนเตะฟุตบอลเตะฟุตบอลก็หวังว่าปีนี้จะนำชัยชนะมาสู่ทีมของพวกเราครับ
อ่าใช่เพราะว่าเล่นมาสองปีแล้วชนะทุกปีเลยอยากจะแพ้บ้างแต่มันไม่แพ้สักที
ใช่ซึ่งปีนี้เราจะส่งวินนี่ลงตลอดเวลา
ไม่เปลี่ยนออกเหมือนโฟร์ปีแรกเลย
ปีนี้กี่ลูกดีคะ
ไหวดิมันยังไม่ไหวล่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
พวกผมกินโออิชิกินอีกรอบนี่
เอาจริงนะสามมาจะหมดขวดแล้วเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ดูหิวน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบขวดสองให้มัน
ครับ
อ่ะตารางพร้อมไหมคะ
พร้อมครับพร้อมครับอ่าวันที่ซ้อมงานวันนั้นอาจจะไม่ได้ไปใช่ครับอ่าติดธุระอื่นครับแต่ว่าเดี๋ยววันจริงก็เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับ
ครับ
ก็คิดว่าอยากเอาชัยชนะให้ปีให้ได้ของทีมให้ได้อีกปีหนึ่งครับผม
ว้าว
โอเคนะคะ โอเคค่ะขอบคุณ
ยังครับ
ครับ
ยังไม่ฝากซีรีส์เลย
ไม่ได้
ฝากเลย
แล้วหนึ่งนะ
ฝาก
ทำไมเขาฝากกันทุกคู่แล้วคู่นี้ไม่ได้ฝาก
ไม่คุณคุณหาช่องลงอ่ะ
ทำไม
นี่อ่ะช่องนี้ตอนเนี้ย
เออนี่ผมไทยอินเนียนนะ
อ่ะ ฝากหน่อยเพื่อน
ครับผมนี่จับกล้องเลยละกล้องจับจับกล้องเลยกล้องจับ
โอ้แล้วจับจริง จับจริงด้วยแต่ละคนจับจริงด้วย
ผมฝากด้วยนะครับผมซีรีส์ใหม่ของ winynny-satang นะครับผมชื่อเรื่องว่า My Professional Boyfriend จีบใจจบครับ
แล้วจีบยัง
อะไรนะครับ
จีบยัง
จีบแล้วแต่ว่ายังไม่จบครับผม
ไม่จ่าย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ได้จ่ายยัง
ไม่จ่ายค่าโออิชินะ
แล้วจบยังตอนนี้จบยัง
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ครับผม
พี่วินนี่ไม่ฝากเหรอ
ครับฝาก My Professional Boyfriend ด้วยครับ จีบใจจบครับผมก็อ่าอีกสักพักหนึ่งเลย ก็กำลังจะเริ่มถ่ายนะครับ ก็ฝากด้วยครับ รับรองว่าเป็นพล็อตที่แปลกใหม่ ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นสตางค์ในบทบาทแนวนี้เรียกได้ว่าพลิกบทบาทมาเลย ผมก็เช่นกันผมก็จะได้กลายเป็นมาเฟียอย่างเต็มตัวแล้วผมทำให้ดีที่สุด
โอ้มาเฟีย
เอารู้ผมได้ปะล่ะมาเฟียฮ่องกงอ่ะ
วินนี่อยากเป็นอะไรเป็นได้หมดเลย
แต่วินนี่อย่าลืมอ่าโปรโมทไอซีรีส์เรื่องนั้นนะที่ไปโป๊ะอยู่คอนปอนภูวิน
เอาแล้ว
เรื่องไหน
เฮโลไง
อ๋อไฮโลไฮโลไปโป๊อยู่คอนปอนบูวินอ๋อโอเคอ่ะมาเอาใหม่โทษ delay นิดหน่อยก็ฝากไฮโลด้วยนะครับผมก็ณที่นี้ผมกับอู๋อยู่อยู่อยู่คนละแก๊งนะครับ แต่ว่ารับรองว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าเป็นรีเมคจากญี่ปุ่น รับรองว่าครบรสครบสีสันแน่นอนครับ
ได้เดี๋ยวมีพี่สกายนานี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
คิวล่ะ เขาบอกว่าไม่เออ
ครับ
ให้เป็นเรื่องของเอ่อ
การเลทานว่ายากแล้วเรื่องนี้ยากกว่า
เอาง่ายเอาง่ายยากกว่าคิวแจสเปอร์ครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆ อู๋อู๋ค่อนข้างสนิทกับผู้บริหารเขาคุยได้เขาคุยได้
หยุดอย่าลืมว่าไฮโลเขามีคุณที
เออ
เดี๋ยวส่งคุณทีไปเคลียร์
โอเค
โอเคนะคะ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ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 
อ่ะคุณจอยถ่ายเลยเร็วคุณจอยคุณน้าเลยค่ะคุณน้าเลย
อะไรนะ ย้อนหลังแล้วซัมเมอร์
ฝากดูด้วยนะครับ ใครยังไม่ดูได้ซัมเมอร์ไปดูได้นะครับ